นั่งไม่ได้
รถซีโอมานะครับ เป็นไงทองเพชรเราเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทองเพชรทำไม ทำไม ดูครับ น้องต้าก่อกวนแล้วเฮ้ยเฮ้ยทองเพชร ทองเพชรทำอะไร เฮ้ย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  เดี๋ยวครับ เฮ้ยทองเพชรไม่กลัวนะครับทองเพชร โอ้โหทองเพชรทองเพชรกลัวหรือเปล่า โอ้ วันนี้น้องต้าขับรถซีโอนะครับวันนี้ เฮ้ย เป็นไรเป็นไร โอ้วันนี้นะครับ ทองเพชรอยาก นั่งรถซีโอนะครับเฮ้ยเฮ้ย นอนเลยครับนอนเลย โอ้โห นอนเลยทองเพชร เฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับ
นี้เราจะพาน้องหมาไป เที่ยวก่อนนะครับวันนี้มา
จับยังไงขึ้นได้ครับ จะจับยังไงขึ้น มันขึ้นไม่ได้ครับตัวนี้ก็
อ๋อขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ เขาเป็นแค่พลาสติกเฉยๆครับตอนนี้ ขึ้นไม่ได้ครับ
ดูครับ
เอาแล้วบุญหลายไปไหน
ดูทองเพชรเฮ้ย ทีมงานนู่นครับผม
ไปดูครับไปดู
มาดูนะครับผม ทีมงานอุ้ยอุ้ย เร็ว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  ทองเพชรโชว์เลย อ่ะโชว์ หน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เจ้ากาแฟมาแล้วเจ้ากาแฟได้ปอกคออันใหม่นะครับตอนนี้
ครับผมต่อไปเราจะลองเอาตุ๊กตานะครับนี่ก็คือ ตุ๊กตาวัวนะครับแต่สภาพนี้เลอะเทอะไปหมดแล้ว เจอกับทองเพชรสักหน่อยนะครับ จับโยนไปแล้ว น่ากลัวนะครับน่ากลัว ดูนะครับ FC ครับผม นี่ตุ๊กตานะครับ เป็นเจ้าวัวนะครับ one two three four เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะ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 เอ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิกลัวครับกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห สุดยอดมากครับทองเพชรของเรา เอาดิเก่งบ่เก่งบ่เก่งบ่ เก่งบ่เอ้ย เก่งโอ้ โห อ้าวอ้าวอ้าวไม่ยอมไม่ยอมครับทองเพชร ไม่ยอมครับทองเพชรไม่ยอม เก็บขึ้นเอามาใหม่ครับเอาบอ เอาบอเอาบอ เอาบอ เออ ปาด ของแท้ตัวนี้ สีครับผมตอนนี้เจ้างัวน้อย ก็ไม่ใช่สภาพสีขาวเหมือนเดิม ตอนนี้เปื้อนหมดแล้วนะครับ โยนไปอีกรอบอึ๊บไปแล้ว เตะเตะ เตะไปอุ้ยอุ้ยแง่แง่ แง่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยโอ้โห ไม่ยอมไม่ยอมต่ออีก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห ทองเพชรหรือไงเดี๋ยวเราจะลองไว้บนหัวทองเพชรบ้าง เอาดิ เอา โอ้โห FC ครับผม ดูครับ เจ้าวัวเรากระเด็นมาจนถึงนี่ ต่อไปแม่ทับทิมบ้างครับ เฮ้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  เอา ไปเลยไปเลยไปเลย ไป นี่เก็บมา ถอยทีม ถอยไปถอยถอย เก็บมาปะบูสูงมา เอา เขาก็โยนเล่นนะครับ แน่แน่แน่ แน่ ประเด็นมาแล้วครับผม FC เพราะว่าเล่นกับทองเพชรนี่สนุกดีมากนะครับ อายะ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 ฮ่าฮ่าฮ่าเอาแล้วแบนแต่หมดเอาแล้ว อุ้ย อันนี้เป็นฝีมือของ ตัวแรกที่ทำร้ายของเจ้าวัวแล้วก็คือ สีกุมารครับนมข้นนมหวานกาแฟนะครับผม เอามากัดเล่นนะครับเป็นตุ๊กตานะครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พังพัง อุ้ยอุ้ย นอนเลยนะครับจังหวะนี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหยียบเหยียบไป เหยียบ เอาแล้วไป เอา แมวทีมก็อยากนอนเล่นเหมือนกันนะครับ ทางนู้นก็อยากนอนทางนี้ก็เล่นอย่างสบายใจนะครับผม ลองทำไมครับ แมวทีมนี่เป็นไรนะครับไม่รู้ว่าเป็นไร อะไรทองเพชรฮะ อ้าว คุณแม่ทีมทำนะครับน่าจะเล่นเหมือนเด็กนะครับไปครับจัดไปอีกรอบโชว์หน่อยอุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ แบนแต่หมดแล้ว โอ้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  นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของทองเพชรนะครับผม จะกล้าจับมาไหมล่ะ <laughs> เขาไม่กล้าจับมา อ้าวอ้าวอ้าว ยิง ต้องขู่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลืมอย่างหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู สิ่งที่ แม่ FC ยังไม่เห็นนะ เป็นการเซอร์ไพรส์มาก ก็อาจจะไม่สั่นๆหน่อยนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยครับผม นี่ครับผม อันนี้ไม่ใช่เล้าไก่นะครับ นี่ก็คือ บ้าน ของเจ้าลูกเต๋านะครับ เป็นสุนัขของการเกษตรนะครับผม อ๋อ เป็นบ้าน พอเหมาะกับ สัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ตาเป็นคนทำให้นะครับผม พ่อของแม่ยายเป็นคนทำให้นะครับ ก็ดูสวยมากครับผม เป็นทรงบ้านแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ นี่ เปิดมาครับ ปิด สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองเพชรของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม